ช่วงนี้พระภิกษุสงฆ์รับนะครับรับถวายแล้ว ท่านก็จะให้พรเลยนะครับให้พรเลยเนื่องจากวันนี้เป็นวันทอดกฐินนะครับก็เดี๋ยวจะญาติโยมก็จะทำพิธีในส่วนกฐินต่อไปนะครับ เตรียมรับพรนะครับ
เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพโย ปะนะโส ยะถา มะณิ โช ติระโส ยะถา
ครับพระสงฆ์ก็กำลังให้พรนะครับช่วงที่ ถวายภัตตาหารเพลเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปประเดี๋ยวคงจะต้องมา ร่วม นี่แหละครับทอดกฐินใหญ่ประจำปีพ.ศ. 2568 นะครับวัดพฤกษวันโชติการามวัดหลวงพ่อหมอนะครับวัดหลวงพ่อสมบูรณ์อินทโชโตนะครับ
ที่มาร่วมบุญกุศลในการทอดกฐินสามัคคี ของทางวัดพฤกษวันโชติการาม
ครับอยู่ใน
เชิญเลยครับ
บริเวณงาน
โต๊ะยังว่างอยู่สำหรับผู้ที่
ทอดกฐินวัด พฤกษวันโชติการามนะครับ
ตั้งใจ มาร่วมทำบุญนะด้านในโต๊ะยังว่างนะครับเชิญเลยครับ
นะ
แต่ทุกท่านที่อยู่ด้านบนศาลาการประเรียนนะ
ที่วัดพฤกษวันโชติการาม
เชิญทุกท่านเลย
จะ
ครับที่อยู่บนศาลาการประเรียนนี้นะครับขอเชิญเลยนะครับ
จัดพิธีแบบนี้นะครับ
นะครับขอเชิญเลยเนาะเข้าทานได้เลย
พ
เนาะ
ระสงฆ์ก็ฉันภัตตาหารไปนะครับแล้วก็
ครับโต๊ะยังว่างนะครับ
ช่วงนี้ให้ญาติโยมมา
เชิญเลยครับสำหรับทุกท่านที่อยู่ด้านบนศาลาการประเรียนนี้นะครับ
ทานอาหารนะครับ
วันนี้ ยังไงก็ ช่วยเหลือตัวเองก่อนก็แล้วกันเนาะบางสิ่งบางอย่างขาดก็อาจจะ
วัดนี้ให้ญาติโยมทานอาหาร
พอได้เนาะน้ำอะไรก็
ไปด้วยเลยนะครับ บริเวณโต๊ะจัดไว้ให้นะครับ
เดี๋ยวน้ำอยู่ตรงไหนเนาะเนี่ย
ทางวัดจัดไว้นะครับ เป็นการ
รู้สึกว่าน้ำ
ทางวัดหลวงพ่อหมอจัดไว้ฮะที่นี่
เดี๋ยวลืมเรื่องบริการน้ำนะครับน้ำเราแจกตรงไหน
ค่อนข้างจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ นะฮะ นี่ครับ
เอาน้ำมาด้วยนะ
ให้ญาติโยมมา
ครับเดี๋ยวเราทานเสร็จ
ทานอาหารเลย
รับผ้าไตร
นะครับ
รับผ้าไตรเสร็จ
ทานอาหารเรียบร้อยนะครับ
เราก็ไปแห่กลับมา
เดี๋ยวออกไป แห่องค์กฐิน
ก็กล่าวคำถวายเนาะ
รอบพระอุโบสถนะครับ
นะครับตามลำดับขั้นตอนพอดีพอดีเลยเวลาเนี่ยต่อเนื่องกันพอดีเนาะ
วัดหลวงพ่อหมอ นะครับ
ขอให้ทุกท่านแล้วก็ ธรรมของท่านไป ท่านอนุโมทนาให้พรเราแล้ว นะเอาเชิญนะครับท่านนี้ไปทานข้าวกันนะครับ โต๊ะยังว่างอยู่เลยนะ ไปทานถ้าอย่างไรก็ติดต่อทางแม่ครัวกันแล้วกันนะ นะครับวันนี้ดีใจเนาะเห็นนะเอามาอุ้มได้นะ ปัจจัยด้านหลังเนี่ยเรามาอุ้มได้เรามาอุ้มได้แล้วก็วางที่เก่าแล้วเดี๋ยวเวลาเราไปทำพิธีหนึ่งนะ
นี่ครับ เจ้าอาวาสวัด นะครับ
ใครอยากจะถือปัจจัยถ่ายรูปถือได้เลยนะครับ
ท่านให้ ผู้ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลได้ทานอาหารก่อนนะครับ
เสร็จแล้วเราก็วางที่เก่านะ ไปทานข้าวได้เลยครับทานข้าวด้านในโต๊ะยังว่างอยู่นะ
นี่ทางวัดจัดนะครับนะ
ไปเลยครับ ด้านในเลยนะ ครับ เลยนะ
ขออนุญาตครับอาจารย์ครับ
อุ้มแล้วเราก็วางไว้ที่เก่าก่อนเนาะเดี๋ยวเวลา
ขออนุญาตถามนิดนึง เอ๊ะ
เราค่อยถือไป
วัดเราเนี่ยวัดหลวงพ่อหมอเนี่ย
ตั้งแถวเป็นขบวนไปเลยนะ
เหมือนจะจัดไม่ค
ใครจะร่วม่ทำบุญก็ขอเชิญได้เลยนะครับ
อยเหมือนที่อื่นนะเปล่า ทอดกฐิน ขณะนี้ อาจารย์ก็ฉันอาหารไปนะครับนะ ทางพระสงฆ์ฉันแต่ว่าขณะเดียวกันท่านก็คงเป็นห่วง
แต่ครับถ้าใครจะร่วมบุญก็ด้านนี้เลยทาง
ญาติโยม ที่มาทำบุญกลัวจะไม่ได้ทานอาหาร
ที่เจ้าหน้าที่
ก็ จัดอาหารมาให้ทาน
นะตรงนี้จดรายชื่อ
โอ้ยน่าทานเลยนะครับผมต้องขออนุญาตด้วยแล้ววันนี้เห็นไหม
นะ วางที่เก่าเลยนะนี่นะครับ
น่าจะเป็นทางวัด
เราจะทางท่าน
ร่วมจัดด้วยนะเนี่ยอาหารเนี่ย
เราเอาผ้าไตรมาอุ้มนะ
มาให้ ในครัวมาแล้วโรงทานเขาเอามาให้
นี่นะครับ
ลงทานด้วยนะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับใครจะทานข้าวนะ
ลงทานเอามาให้ด้วยนะ แล้ววัดด้วย
มีแม่ครัว
วันนี้รู้สึกว่า
แม่ครัวก็มีด้วยนะโอ้โหสุดยอดนี่ครับวัดหลวงพ่อหมอนะครับ
สงปริการทุกท่านเนาะที่ได้
วัดพฤกษวันโชติการามนะครับ
มาร่วม บุญกุศลก็เยอะ
หลวงพ่อ
ก็แล้วกันเนาะไม่ได้ปัจจัยก็จะไม่ค่อยมี
พระครูพิบูลวรธรรมหรือเปล่าพระครูพิบูล
แต่ว่าด้วยแรงศรัทธาของทุกท่านที่มี
พิจิตรธรรมโชติ
ไม่พระครู
นะครับที่จะมา
หลวงพ่อสมบูรณ์อ่ะ
ร่วมบุญกุศล
อ๋อจำบูรณ์เหรอ
ในวันนี้นะครับ และสำหรับวันนี้
พระค
พิบูลวรคุณ
ประธานอุปถัมภ์ก็เป็น
รูพิบูลวรคุณ
ท่านสส
นะครับ
พระราชชัยอุบลพร้อมด้วยครอบครัวครับ
นั่นนะครับ พระครูพิบูลวรคุณนะครับ
และก็
พระครูพิบูลวรคุณอดีตเจ้าอาวาสวัดนี้นะครับ
คณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธรรมชโย
วัดหลวงพ่อหมอนะครับ
แต่เจ็ดปีวันนี้
นะฮะ วัดนี้เขาทำ
ก็ได้มาร่วม
ดีฮะเป็นห่วงญาติโยม
รวมทั้งอุบาสกอุบาสิกา
สวัสดีครับท่านสวัสดีโอ้โหนักร้อง
ทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมกันสำหรับในวันนี้นะครับ
มายังไงเนี่ย นี่ครับนักร้องเมืองพิจิตร นี่ตัวจริงเสียงจริงไงเนี่ย
ไม่ว่าใคร
เหรอลงจากเครื่องเลยเอาเชิญทานข้าวก่อนเดี๋ยวคุยกัน
จะร่วมบุญกุศลเพิ่มเติมก็ได้เลยนะครับ
นี่ขั้นตอนการรับผ้าไตร ผู้ที่มีศรัทธาผู้ใจบุญใจกุศลนะครับ พร้อมทั้งครอบครัวก็ พร้อมใจกันมาจองผ้าไตรบริวารนะครับทอด กฐินใหญ่วันนี้นะครับนะฮะกฐิน วัดหลวงพ่อหมอนะครับนะฮะ มีการจองกันไว้เนาะ นี่โอ้ยพี่เกิด พี่เกิดนะฮะ
นางสมจิตอินทฤทัชัย
โอ้ โหนี่แฟนแกพอดีเลยครับเนี่ย
นางเนมรุ่งเรืองนะคะนางเนมรุ่งเรือง
โอ้ยมาแจกผ้าไตรอยู่นี่ครับ โฆษกก็
อยู่ไหมคะ
ฝีปากดีนะครับเป็นสทเขต
เดี๋ยวเราประกาศชื่อให้ดูก่อนถ้ามาแล้วติดต่อได้นะคะ
เทศบาลตะพานหินเราเนี่ยนะครับบ้าน
นางดาราเอ็มสะนะคะนางดาราเอ็ม
ก็อยู่หน้าวัดเรานี่ครับ หน้าวัดเลยนะฮะหน้าวัดหลวงพ่อหมอเราเนี่ยครับประตูโขงวัดอยู่ซ้ายมือเลยนะครับ
ผอ.สุนทรภูสุนาสุขรื่นนะคะ นายสุขสันต์น้อยท่าทองนะคะนายสุขสันต์น้อยท่าทอง อยู่ไหมคะ นายสุขสันต์น้อยท่าทอง นางอรุณศรีทา พี่ลุงอยู่ตรงไหนคะ อรุณศรีทา นายสุพจน์เลิศนิติมงกุล
ครับก็
นางล้วนนะสองไตเลยใช่ไหมคะคนละไต
กำลังประกาศรายชื่อ
นางล้วนด้วยใช่ไหมคะ ให้นางล้วนไต
สองคนสองไตร
นางประเสริฐศรีสอนภักดีนะคะนางประเสริฐศรีสอนภักดี สองไตรประเสริฐศรีสองไตรนะคะ ประเสริฐศรีใช่ไหมคะสองไตรสองไตร สองไตร น้องพิมมารับผ้าไตรเลยนะคะนางพิมแสงสนีมารับผ้าไตรเลย ครูเจียมรักม่วงทอง พี่มี่อยู่ตรงไหนคะ ยังไม่มาผ่านไปก่อนนะคะครอบครัวบุษดี มาเลย น้องพิมมารับผ้าไตรได้เลยนะคะ น้องพิมหนึ่งไตร
ผู้ศรัทธานะครับผู้ศรัทธาจองผ้าไตร
นายชาญชัยก่อนโรจน์นะคะนางสาวนิชาตาหวันหนึ่งไตร
บริวารทอดกฐินสามัคคีวัดหลวงพ่อหมอไว้นะครับวันนี้นะ
รับแทนแล้ว นางชาญชัยอยู่ไหมคะ โอเคค่ะ นายมนัสนางมาลัยทองนนท์นะคะ นางปูคำนวณนางปูคำนวณอยู่ไหมคะ แล้วยังไง
ศรัทธาศรัทธา
ถ้าเราประกาศชื่อแล้วยังไม่มาติดต่อได้นะคะ
แม่ค้าแม่ค้า แม่ค้ากาแฟอร่อยนะครับตะพานหิน
แต่ไม่มีเลยนะคะ
นะครับ
นายบรรจงถิ่นจันทร์ นางปูคำนวณไปหา นางปูคำนวณมาแล้ว
โอ้คนสวยถ่ายตอนไหนก็ได้
นาย
ถ่ายตอนไหนก็สวยเนี่ยเดี๋ยวถ่ายในแห่รอบพระอุโบสถอีกเนี่ย แห่รอบพระอุโบสถอีกนะ
นายอัจยานาง นายอัจฉริยานะคะนางวรสาแดงทองดีอยู่ไหมคะ นายปัญญานางวนาตอบยิ้ม
กับอยู่ในขั้นตอนการ
นาย ปัญญา นางวนาตอบยิ้ม
ประกาศ ให้มารับผ้าไตรบริวารที่จองไว้นะครับจองไว้เพื่อเป็น ผ้าไตรบริวารองค์กฐินนะครับองค์กฐินสามัคคีวัดหลวงพ่อหมอนะครับ
นางนี้นางนินนะคะนางนี้นางนิน
นี่นะครับผู้ศรัทธานะครับ
นางสาวสุนีสุขใจ นางสาวสุนีสุขใจนะคะ อยู่ในที่นี้ไหมคะนางสาวสุนีสุขใจ นางสาววนิสรา